ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน บันทึกฆราวาสคนหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์ของพระเจริญกรรมฐาน โดยท่านได้สรุปไว้บางส่วนจากคำบอกของครูบาอาจารย์ของท่าน หลวงพ่อได้พูดก่อนสงครามใหญ่จะเกิด จะมีนิมิตบอก มันจะมีน้ำท่วมใหญ่ที่เกิดขึ้นทางยุโรป และโรคระบาดตามมา และหลังจากนั้นก็เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง เรื่องนี้ฟังไว้เป็นความรู้ประดับไปนะคะ ท่านกล่าวว่าก่อนจะเกิดเหตุจะมีนิมิตบอก ยามที่มีสงครามใหญ่ๆเกิดขึ้นแต่ละครั้ง จะมีพวกนี้เกิดขึ้น คือ 1. น้ำท่วม 2. คือโรคระบาดรุนแรง และถึงจะเกิดสงคราม ลำดับของมันจะเป็นแบบนี้ ไอ้น้ำท่วมใหญ่มันจะเกิดขึ้นให้เห็นเป็นเหตุ เท่าที่ผ่านมามักจะมาทางยุโรป มันจะไม่มาทางตะวันออก มันจะมาทางทิศตะวันตก ถ้าน้ำท่วมใหญ่ๆนะ อย่างเมื่อตอนสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย เราเกิดไม่ทันหรอก แต่เขาพูดให้ฟังเป็นประวัติ สมัยนั้นน้ำมันท่วมที่กรุงเทพ มันปี 2485 ใช่ไหม น้ำท่วมใหญ่ แต่ว่าอินเดียท่วมก่อน ตอนที่ท่วมกรุงเทพ มันต้องมาทางทิศตะวันตก มันไม่ใช่มาทางทิศตะวันออก ทิศตะวันออกอย่างเช่น มรสุม ไต้ฝุ่นอะไรพวกนี้ที่เคยเข้ามาใช่ไหมล่ะ แต่นี่มันจะมาทางทิศตะวันตก น้ำท่วมใหญ่ๆนะ มีคนล้มตาย มีความเสียหายทรัพย์สินเงินทองเยอะๆ อย่างนี้เป็นต้น พอน้ำมันคลายตัว ความเสียหายเกิดขึ้นมากพอสมควร แล้วโรคก็ตามมา สมัยนั้นรู้สึกจะเป็นโรคอะไร อหิวา โรคอะไรไม่รู้ มันระบาด แล้วไม่นานนัก สงครามโลกก็เกิดขึ้น ก็ดูเอานะ นี่มันก็เรื่องข้างหน้า มันเรื่องยาก ไปทักทายมันยาก เดาก็ไม่ได้ แต่มันมีคำว่าไม่แน่ตลอด ไม่แน่ คือมันเกิดได้ หรือว่ามันไม่เกิดก็ได้ใช่ไหม เป็นไปได้ทั้งสองอย่าง แต่ถ้าเกิดขึ้นมา เราก็คงไม่หนักใจสมั้งพวกเธอ แต่ถ้าวัดเขาเต็ม ที่นี่ก็พอมีสำหรับพวกเรา ไม่หนักใจเนาะ คือเคยได้ยินหลวงพ่อท่านเคยพูด ว่าอีกหน่อย ไอ้พื้นที่เทปูนในวัด มันจะไม่มีที่ให้เดิน ท่านเคยพูดว่าอย่างนั้น แต่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น จึงไม่มีที่ให้เดิน มันคงกางเต็นท์นอนกันหรือเปล่า เราก็ไม่ทราบ เลยเดินไม่ได้ เคยพูดไว้นะ ถ้าจำไม่พลาด วัดจะไม่มีที่เดิน ถ้ามันจะมีอะไรเดือดร้อนจริงๆ ก็ไม่ต้องเอาอะไรมานะ ตัวก็ไม่ต้องเอามานะ เอามาแต่ใจอย่างเดียว เอาตัวมามันเปลือง ก็อย่าให้มันมีอะไรเลยนะ เราก็ไม่อยากไปเผชิญเรื่องแบบนี้มันบ่อยๆนักหรอก แค่ปกติเราก็เบื่อเต็มทนแล้วชีวิต เราต้องไปเจอเรื่องราวที่มันเกินวิสัย ที่อย่าไปเผชิญกับมันอีกแล้วก็ยิ่งเบื่อใหญ่นะ แต่มันอาจจะดีในเรื่องการปฏิบัติก็ได้ ทำให้เราหนักแน่น มีการเจริญสมณธรรมของเราดีกว่าในปัจจุบัน ปัจจุบันเราอาจจะพลั้งเผลอบ้าง แล้วก็ไม่เผลอเลย คือไม่ทำเลย อันนี้ไม่เผลอไง ตั้งใจเลย อย่างนี้ก็มี ไอ้ขยันมันก็มีเหมือนกัน แต่ว่าบางเวลามันน้อยเต็มที แต่ก็เข้าใจนะ มันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องกระตือรือร้นอะไรเนี่ย มันไม่ค่อยก้าวหน้า ไอ้ย่ำอยู่กับที่ได้ก็นับว่าเก่งแล้วแหละ แต่ไม่ก้าวเดินถอยหลังนะ จะให้เดินก้าวแบบไปแบบสบายๆคล่องตัว แบบนี้ยาก ดูแล้ววาระของโลกมันให้ผลเรา ไม่ค่อยได้ผลในการปฏิบัติให้ถึงสักเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันไม่ได้มาริดรอนสติปัญญาของเธอได้หรอก ถ้าหากว่ามันไม่ปกติ คือในอารมณ์ก็ไม่สงบใจในแบบปกติ กระแสมันก็ไม่ทำให้เราอยากจะขยันทำความสงบได้อย่างปกตินะ ก็พิจารณาแชร์เรื่องปัญญาที่เธอได้ยินได้ฟังมาเนี่ย ทบทวน คิดไปคิดมาบ่อยๆเข้า เดี๋ยวมันก็มีกำลังขึ้นมาเอง มีผู้ที่ได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับคำทำนายไว้มาเล่าสู่กันฟัง ฟังหูไว้หู จะเชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ได้ อยู่ที่บุญกรรมของแต่ละคนที่ได้ทำมา เตือนไว้จะได้ไม่ประมาท 1. ดูราคาน้ำมันพุ่งพรวดเพื่อการสงคราม 2. สงครามอิหร่านกับอิสราเอลต่างใช้อาวุธนิวเคลียร์ถล่มใส่กัน อิหร่านยิงก่อนด้วยการไปซ่อนที่ชายแดนประเทศอื่น 3. สงครามปากีสถานยิงใส่อินเดียก่อนด้วยนิวเคลียร์ 4. อเมริกันสนับสนุนเกาหลีใต้ เกาหลีเหนือ จีนสนับสนุนเผชิญหน้าด้วยนิวเคลียร์ จีนยิงอเมริกาก่อน 5. เหลือคนทั่วโลกประมาณ 800 ล้านคน 6. สงครามประมาณ 7 ปี บางท่านบอก 9 ปี อาจจะจบในปีพ.ศ. 2571 ปีจอ หรือค.ศ. 2028 7. พระทั้งหลายจะถูกยึดเงิน หลังจากนั้น 3 ปีครึ่งจะเกิดสงครามโลก 8. ดูฝนตก 7 วัน 7 คืน ฟ้ามืดไฟจะดับหมด ให้หนีไปทางถนน 304 หรือเลี้ยวซ้ายไปสาย 319 หรือไปทางถนนสายกบินบุรี ถนน 304 ขึ้นเขาใหญ่ ทางอำเภอนาดี ไปอุทยานทับลาน ก็น่าจะอยู่ได้ หรือไปต่อไปวังน้ำเขียว จังหวัดโคราช เป็นทางที่ไปทางภูเขาที่ใกล้ที่สุดที่ออกจากกรุงเทพได้เร็ว 9. ระวังวันพฤหัส 31 ธันวาคม พ.ศ. 2500 อะไรนี่แหละ ระวังช่วงกลางคืน ตาก 11 ริกเตอร์ ตอนนั้นกรุงเทพอาจมีการชุมนุมประท้วงกันอยู่ก็ได้ บางพื้นที่จะมีน้ำท่วมไว้แล้วก็ได้ ให้สังเกตเตรียมหนีออกจากกรุงเทพไว้ก่อนจะดี 10. พ.ศ. 2576 ปีฉลู หรือค.ศ. 2023 วงจรของโลกเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย อาจจะเกิดการใช้นิวเคลียร์ลง USA แล้วหรือเปล่า หรือน้ำแข็งขั้วโลกละลายไปมาก น้ำจากอันดามันอาจจะเติมอ่าวไทย อาจจะมีคลื่นยักษ์มา แต่ระดับน้ำที่วิ่งเข้ามาถึงนครสวรรค์ หรือตีนเขาใหญ่ ความรุนแรงสูงประมาณ 170-357 ระดับน้ำท่วมขังอาจสูงประมาณ 18-20 เมตร เท่าตึก 7 ชั้น ปี 2566 ถ้าเป็นแบบนี้ที่ไร่อำเภอพนมสารคาม เราก็น่าจะอยู่ตีนน้ำทะเล หรือสร้างให้สูงอีก 6 เมตร บวก 12 เมตร ระดับน้ำทะเล ที่บอกไว้จะได้ประมาณการอยู่ได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 500 เมตร จะหาที่อยู่ไม่ได้ง่ายนัก หาน้ำดื่มก็คงจะยากด้วย 11. ค.ศ. 2028 เกิดแหล่งงานใหม่ โลกเริ่มเอาชนะปัญหาความอดอยาก อาจจะหมายถึงหมดสงครามโลกครั้งที่ 3 แล้วก็ได้ 12. ค.ศ. 2033 น้ำแข็งขั้วโลกละลาย ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น 13. สงครามนิวเคลียร์น่าจะปีเถาะ พ.ศ. 2566 มีระยะเวลาอยู่ต่อไป 9 ปี ถ้าไม่ลดเวลาลง น่าจะมีคนเหลือประมาณประเทศละ 10% จีนใช้นิวเคลียร์ก่อน คือโลกที่ 3 และโลกที่ 4 และโลกที่ 5 ที่อาจจะใช้ อิหร่านกับอิสราเอลใช้นิวเคลียร์ ส่วนอัฟกานิสถานใช้ก่อนกับอินเดีย อาจจะลงที่พม่า กรุงเทพจะจมน้ำ สึนามิจะเกิดจากอ่าวไทย แผ่นดินดันตัวขึ้น ค.ศ. 2043 กลุ่มประเทศตะวันออกกลางจะมีบทบาทในสงครามโลกครั้งที่ 3 14. การเรียงตัวของดาว5ดวงจะเกิดขึ้น3ครั้ง เดือนกันยายน คศ 2040 ได้เห็นหลังดวงอาทิตย์ตก ถ้าสงครามใหญ่หรือสงครามโลก บ้านคือถ้ำ ถ้ำคือบ้าน อยู่แล้วปลอดภัย ดูปิดอากาศภายนอกด้วย เพราะยังมีอาหารให้เหลือทานได้อีกหลายวัน เช่นน้ำ ข้าวสาร กะปิ น้ำปลา น้ำมัน หอมกระเทียม ได้ทำกับข้าวกินไป การเดินทางเราจะขนอาหารไปไม่ได้มาก ส่วนกรณีสึนามิ อันนี้ต้องพิจารณาเองว่าสถานที่ที่ปลอดภัยจากน้ำทะเลมาถึงหรือเปล่า นึกไม่ออกก็เลยนครสวรรค์ เขาใหญ่ขึ้นไป ถ้าจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายไปอยู่พ้นน้ำก่อน เมื่อเหตุการณ์สงบแล้วค่อยกลับมา สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง และย้ำอีกครั้งว่าเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากนี้ ฟังไว้เพื่อประดับความรู้ ฟังไว้เพื่อเป็นนิทาน จะเชื่อหรือไม่ ก็อยู่ที่ตัวท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ